ซีพีเมจิ
แหล่งรวมเดียวช็อปกินเที่ยวสุดคุ้มสไตล์ซุปตา คลิกเลยตลาดนัดดารา ดอท คอม
วู้ดดี้เชื่อไหม เมื่อวานนี้ที่คนไทยหนึ่งร้อยคนเสียชีวิต มีอยู่หกสิบสามคนตายด้วยอ้วน
หนักสุดในชีวิตของฟ้าใสเลยหนักกี่โล
น่าจะประมาณร้อยสองถึงร้อยห้าเพราะว่าขึ้นตาชั่งแล้วมันดีด
หนึ่งร้อยหกสิบกิโล
ตอนนั้นบวมมากเนาะ
ใหญ่ยักษ์
กลัวตาชั่งไหม
กลัว พอเห็นมันเกินร้อยเนี่ยลงเลย จำได้ว่าสมัยวัยรุ่นเนี่ยวัยช่วงประมาณสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยขึ้นตาชั่งปีหนึ่งไม่เกินสี่ครั้ง
ทำไมถึงกลัว
มันเป็นอารมณ์เหมือนว่ามันต้องขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นแบบก็จะผัดไว้ก่อนว่าถ้าขึ้นเนี่ยมันต้องขึ้นนะเราก็อดไปก่อน แล้วค่อยกลับมาขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวก็ลด
สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ดี
ณวันนี้ คนอ้วน เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สนใจว่าอ้วนมันคือโรค
ไอ้เดี๋ยวก้อนเนี่ยมันสะสมมาเป็นปีฮะ
เกินหกปี
เดี๋ยวของคุณอูเนี่ยมันหกปีมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมฮะ
มันใช้งานไม่ได้อะช้างน้อยหลับ
อืม
อ่าฮะเป็นทุกอย่าง ความดันโลหิตสูง
อืม
เป็นเกาต์เกี่ยวกับข้อ
ไอ้หัวของคนที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นนักโภชนาการเป็นนักส่งเสริมสุขภาพเนี่ยเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยถ้าพวกเองไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ย หายนะ เพราะคนไทยป่วยคนหนึ่งอยู่ก็รู้ว่ามัน กินเงินมหาศาลแค่ไหน
ชีวิตมันไม่ได้ราบรื่นใช่ไหม
ปกติรู้สึกว่าตัวเองปกติมากตอนอ้วน
ผมว่าทุกคนที่อ้วนไม่ได้มีความสุข
แต่ก็จะมีช่วงเวลาที่กดดันเวลาคนเขาจะมาพูดว่า อ้วนแล้วนะเมื่อไหร่จะลด อืมเป็นจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเหรออะไรเงี้ย
โดนล้อไหม
โดน
เขาเรียกเราว่า
อีอ้วนบ้างอะไรเงี้ย ช้างน้ำบ้างหมูอะไรประมาณนี้
แล้วเราหัวเราะกลบไหม แต่ในใจ เจ็บเสียใจ
เสียใจ
แรงบันดาลใจของคุณคืออะไรนะ
อยากสวย อยากซื้อเสื้อผ้าแล้วคนขายไม่บอกว่า หนูไม่มีไซส์นะ คือเวลาเดินไปร้านเสื้อผ้าเนี่ย เขาก็จะมองหุ่นเรา คนนี้จะใส่ไซส์นี้ได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาเห็นเราแล้วเขาบอกว่าหนูไม่มีไซส์นะอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ต้องไปหาร้านที่เป็นร้านคนอ้วนใส่
อะไรคือสิ่งที่ hurt สุดเหตุการณ์ไหนในชีวิต ถ้ามองย้อนกลับไปได้
เฮ้อสุดเหรอคะ มันจะเป็นคำที่คุณพ่อพูดว่า จะปล่อยให้อ้วนไปถึงไหนแล้วก็ไม่คิดหรอว่าพอผอมแล้วเนี่ยมันจะเหี่ยวเขาเปรียบเทียบเรากับลูกโป่ง พี่วู้ดดี้เคยเห็นลูกโป่งไหมคะ ตอนที่มันยังไม่เป่าอ่ะ มันก็จะเป็นรูปปกติแต่พอเป่าแล้วมันจะใหญ่ขึ้นพอแฟบมันไม่แฟบเป็นรูปเดิม
คือตอนนั้นมันแข่ง เฮ้ย ใครลดเยอะแม่งแชมป์เว้ย
เคยลดน้ำหนักแบบผิดๆก็คือทั้งวันไม่กินอะไรเลย
เราลดเพราะเราไปอด เราไม่ได้ศึกษาอะไรมากมาย
มีเวทร่างกายปกติแต่ว่ามากินทีเดียวตอนเย็นคือกินปลา
มันทิ้งการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี เราลดอย่างเดียว
แต่ว่าพอขึ้นเครื่องชั่งที่มันบอกสัดส่วนของไขมันโปรตีนอะ
มวลกล้ามเนื้อมันก็หายไป
ไขมันเท่าเดิม ซึ่งอันนี้คือจุดเริ่มต้นของ yoyo effect
พอกล้ามเนื้อเราน้อยลงเวลาเรากลับมาอ้วนใหม่เนี่ยเราจะอ้วนง่ายกว่าเดิม
เวลาคนเราจะเผาผลาญร่างกายเนี่ยเขาจะเผาอย่างแรกคือโปรตีนกล้ามเนื้อเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะดึงกล้ามเนื้อไปก่อนเลยถ้าเราไม่มีอะไรมา spare ไว้อะ หมด
สำหรับผมนะโภชนาการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
การออกกำลังกายสัก ยี่สิบ
อาหารที่มนุษย์โดยเฉพาะมนุษย์ไทยกินไม่เป็นอยู่ณวันนี้ ก็คือ กินหวานจัดมันจัดและเค็มจัด
เค็มจัด
สามจัดเนี่ย คือตัวก่อการร้ายที่ทำให้เซลล์ตายเร็วอันที่สองอันที่สี่ก็คือกินผักน้อย ผลไม้น้อยกินไม่พอ อันที่สามกินไม่ครบกินไม่เป็นคำว่าไม่ครบคือมันไม่ครบห้าหมู่ อย่าลืมนะคนที่กินกาแฟกับปาท่องโก๋หนึ่งคู่ตอนเช้าแล้วอิ่มแต่เขาอิ่มอาหาร เขาไม่ได้อิ่มสารอาหาร นึกภาพบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลวกน้ำร้อนแล้วพวกยูกิน
นั่นคืออิ่มอาหาร
อิ่มอาหาร
แต่ไม่ได้อิ่มสารอาหาร
ไม่ได้อิ่มสารแต่ถ้าคุณเติมถั่วงอกหรือผักกาดลงไปตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชามนั้นคุณอิ่มสารอาหารและอิ่มอาหาร
สมมติผมจะกินนมบางคนอาจจะดื่มแค่นมกับโยเกิร์ตเราสามารถใส่ลงไปได้ไหมครับตอนเช้า
ไปถึงอาหารมื้อเช้า
ใช่
นมเป็นแหล่งของโปรตีนที่ดีที่สุดในโลก พอๆกับไข่ แต่โปรตีนที่อยู่ในนมเนี่ยเป็นโปรตีนที่มีกรดอะมิโนซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของโปรตีนที่ค่อนข้างครบมาก ครบและสมบูรณ์แบบและเป็นโปรตีนที่ดีและย่อยง่าย
ครับ
แต่คุณขาดคาร์โบไฮเดรต
ครับ
คุณต้องกินข้าว
ใส่ใส่ข้าวเข้าไป
หรือคุณจะกินขนมปังก็แล้วแต่ที่เป็นเป็นพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรต
และผัก
แล้วก็ผัก อันที่สี่ก็คือกินผักและผลไม้ให้เพียงพอที่กินไม่เป็นอันที่ห้าที่ทำให้คนไทยอ้วนและคนไทยนึกไม่ถึงเลย
ครับ
คาร์โบไฮเดรตที่ได้จากข้าวขนมปังและพวกแป้งเนี่ย เป็นตัวร้ายที่ทำให้คนไทยอ้วนคนไทยกินคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างเยอะโดยไม่รู้ตัว
ก็ฉันเป็นคนไทยฉันเกิดมาข้าวจะไม่กินข้าวได้ยังไง
นั่นคือโบราณ คนโบราณต้องการโปรตีนจากข้าวในข้าวมีโปรตีนนะวูดี้คนโบราณกินข้าวสองกะละมังกินเสร็จคนโบราณอยู่ในท้องไร่ท้องนา เขาไป burn
ครับจะสับสับดีมากไป burn กันตาม
ไป burn ไม่ใช่ burn ฟางนะ burn พลังงาน
เออ
วูดี้รู้ไหม ที่ผ่านมาเราเข้าใจว่าการลดน้ำหนักโดยการกินยำวุ้นเส้นเล่นๆโดยไม่ต้องกินข้าวคุณจะลดน้ำหนักได้วุ้นเส้นเขาไม่เคยรู้เลยว่ามันคือคาร์โบไฮเดรตเราคิดว่าไม่มีพลังงานแล้วก็เลยกิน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  วุ้นเส้นหนึ่งกะละมังเท่ากับข้าวหนึ่งกะละมังให้พอๆกัน นั่นแหละครับคือแป้ง อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือหวาน
คือหมอว่าหวานเนี่ยรุนแรงสุดนะคะสำหรับคนไทยในทั้งในสถิติในแง่ว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยควรจะรับประทานน้ำตาลที่เติมลงไปเนี่ยไม่เกินหกช้อนชาต่อวันสำหรับผู้หญิงหรือเก้าช้อนชาต่อวันสำหรับผู้ชาย
คุณรู้ไหมว่าคนไทยที่ได้น้ำตาลจนล้นเกินไม่ได้เกิดจากช็อกโกแลตขนมหม้อแกง ไม่ได้เกิดจากขนมหวานเกิดจากเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง โปรดจำไว้คนไทยอ้วนเพราะเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงคนไทยรุ่นใหม่ไม่กินน้ำเปล่าคนไทยรุ่นใหม่จะกินน้ำอะไรที่มันอยู่ในร้านสะดวกซื้อที่ไม่ใช่น้ำเปล่า
จากการสำรวจเนี่ยคนไทยในแต่ละครั้งเนี่ยนะบอกว่ามันมากขึ้นเรื่อยๆครั้งหนึ่งก็บอกว่าคนไทยกินอยู่ประมาณสิบเจ็ดช้อนชาอีกครั้งหนึ่งบอกประมาณยี่สิบสามแล้วก็มีครั้งหนึ่งขึ้นไปถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกช้อนชาต่อวัน
สิ่งที่มันเกินที่เป็นน้ำตาลร่างกายมนุษย์มหัศจรรย์มาก เปลี่ยนน้ำตาลเป็นน้ำมันภายในครึ่งชั่วโมง ไขมันที่ทำให้คุณอ้วนณวันนี้อยู่สามที่
คือ
อยู่ใต้ผิวหนังของคุณใต้ผิวหนังแขนขาสะโพกพวกอวบๆใช่ พวกนี้อันตรายเหมือนกันแต่น้อยกว่า น้อยกว่าพวกที่ไปอุดตันอยู่ในหลอดเลือด
ครับ
สมมุติตรงนี้คือหลอดเลือดผมเวลาคุณกินไม่เป็นเกียดออกกำลังกายไขมันก็ไปอุดตันหลอดเลือดคุณเคยถ่างแบบเนี้ยวู้ดดี้พอคุณกินไม่เป็นปุ๊บไขมันไปอุดตันอยู่ในหลอดเลือดมันก็ตีบพอตีบปุ๊บเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอสโตรกอัมพาตอัมพฤกษ์
ถามหน่อยว่าสิ่งที่เราทานเข้าไปที่มันหวานเค็มมันเนี่ยมันเสพติดขนาดไหน
ค่ะ อืมมันเคยมีการทดลองในหนูนะว่า เวลาที่หนูมัน ได้น้ำตาลเยอะๆนะคะแล้วมันถูกเอาน้ำตาลไม่ให้กินถูกอดน้ำตาลเนี่ยอาการของมันเนี่ยไม่ต่างกับเวลามันได้โคเคนแล้วติดโคเคน แต่ไม่ได้หมายความว่าน้ำตาลมันแย่มากเท่าโคเคนแต่
ครับ ครับ
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อนน้ำตาลไม่ได้แย่เท่าโคเคน
อ่ะ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เท่านั้น
คือชีวิตเนี่ยไอ้น้ำหนักหรือก็ตัวเรามันอยู่กับทั้งชีวิต
มันเป็นเหมือนเรื่องในอนาคต เราอยากจะเห็นตัวเองในอนาคตเป็นยังไง
มันไม่มีสูตรเฉพาะที่แบบสูตรเดียวกินอย่างเดียวแล้วทุกคนใช้ได้หมด
ต้องกิน
ต้องกินอย่างมีสติ
ผมเชื่อในตัวเองผมเชื่อว่าผมทำได้
ถ้าเปลี่ยนอะมันเรื่องดีๆเกิดขึ้นเสมอ
เอาละครับ จากหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้องชาวไทยได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ sixty day challenge ที่ทางรายการได้นำเสนอไปแล้ว วันนี้ WOODY ขอเพิ่มความรู้ทางโภชนาการอาหารให้ทุกคนได้เอาไปใช้ทำกินในชีวิตประจำวันกันบ้างครับ กลับมาตอนนี้เราอยู่ในครัวเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมและแน่นอนอยู่ในครัวแบบนี้ก็ต้องมีการทำอาหาร
ค่ะ
และการทำอาหารกับ แปด ดารา แปดเซเลบกับเมนูสุด healthy วันนี้เราก็มีคุณตุ๊กชนกวนันท์นะครับสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะพี่วดอ
นี่เป็นคุณมาเป็นตอนที่สามมีแจ็คมาแล้วมีธัญญามาแล้วแต่คราวนี้จะเป็นของหวานบ้างเมนูของเราวันนี้เนี่ยจะไม่ง้อเตาอบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่น่าเชื่อ และที่สำคัญคืออิงกับ sixty day เอ่อ sixty day challenge ด้วย
ใช่
ทานได้ด้วย
ครับเอาละอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องบอกชื่อเมนูก่อนครับชื่อว่าแพนเค้กข้าวโอ๊ต
เริ่มจาก ค่ะ แพนเค้ก ที่ใช้แพนเค้กข้าวโอ๊ตเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแป้งแพนเค้กธรรมดา แต่ใส่ข้าวโอ๊ตไปเพราะว่าพอใส่ข้าวโอ๊ตอะสัดส่วนของแป้งจะได้ลดลง
ครับ
แต่ตุ๊กก็เป็นคนชอบที่เวลาใส่ธัญพืชใส่ข้าวโอ๊ตเวลาเคี้ยวมันจะแบบ
กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ
มีกรุบกรับมี texture ใช่แล้วมันอร่อยขึ้นอ่ะไม่งั้นมันจะด้านไง
เรามี เรามีข้าวโอ๊ตนะเราเทข้าวโอ๊ตลงไปนะครับนะและ
อ่ะใส่เลยก็ได้ใช่ อ่ะให้ให้พี่วัดดูที่ทำแล้วก็แป้งเค้ก
และเราก็มี แป้งเค้ก
ค่ะ วิธีการเนี่ยเราก็จะใส่พวกของแห้งก่อนแล้วเราใส่ของเหลวทีหลัง
ครับ ครับแป้งเค้กลงไป
แป้งเค้กลงไป
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากกำลังโอเคคุณผู้ชมเพราะแป้งเค้กนี่จะเป็นตัวที่อาจจะทำให้น้ำหนักคุณขึ้นนี่แหละนะงั้นกินพอเหมาะพอควรไม่ต้องเยอะมากนะครับ
อ่า ใช่ แล้วเราเพิ่มปริมาณด้วยข้าวโอ๊ตทำให้แป้งยิ่งน้อยลง
ครับ
แล้วก็เป็นนมนมเราก็เลือกใช้แบบไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะมันเนยขาดมันเนย
ครับ อ่ะใส่ไข่ขาวเข้าไปนิดนึงครับ
แล้วก็ไข่ขาวนี่คือส่วนประกอบของแป้งมีสี่อย่าง
คนที่ทำอาหารอย่างจริงจังก็จะรู้ว่านี่แหละคือกระทะในฝันของเขา
อืม ใช่ เพราะมันคือกระทะหินอ่อนเงิน แล้วก็หินอ่อนทองเนี่ย เคลือบเคลือบเคลือบแปดชั้น
ครับ
และในชั้นบนสุดเนี่ยจะมีอนุภาคเงินเล็กๆ ที่ชื่อว่า nano silver
ครับ
มา coating หรือมาเคลือบ
ครับ
เจ้า nano silver เนี่ยนะคะเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของโคเรคิงซึ่งเขาจะช่วยป้องกันการเจริญของเชื้อแบคทีเรีย
ครับ อ่ะ เอาละก็ตั้งแต่เราใช้โคเรคิงมาเนี่ยนะต้องขอบอกเลยว่าอาหารที่เราทำเนี่ยมันเป็นอาหารซึ่งทานแล้วมันไม่อ้วน
ต่อนะ อืม ใช่
มันไม่อ้วนเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ต้องใช้น้ำมันในกระทะอีกต่อไปแล้วนะฮะ
อืม คือเราทานเหมือนเดิม ผัดผักจานเดิม ไก่ทอดจานเดิม แพนเค้กจานเดิม ทานเหมือนเดิมเลยนะ อิ่มเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม แต่แคลอรี่หายไปเยอะมาก
แพนเค้กวันนี้จะไม่ใส่น้ำมันครับ
อันนี้อันดับแรกเลย คือเปิดกระทะนะคะ วางกระทะ เปิดไฟ เร็วขนาดไหนพี่วูดดี้กระพริบตาปึ๊บ ร้อนแล้ว
อืม
จริงๆ คือจะบอกว่าถ้าแป้งยังไม่พร้อม อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ มันร้อนมาก
ครับ
ดิฉันใส่แล้วนะคะเพราะมันร้อนแล้ว
ครับ ครับ
ได้ยินเสียงมาก อ้าวปวดฉี่เหรอ
ไม่ใช่ฉี่แบบนี้มันฉี่กำลังดีถ้า มันมันจะไหม้
จะไม่ อันนี้เราจะใช้สตรอเบอรี่ เป็นแพนเค้กข้าวโอ๊ตสตรอเบอรี่
ดูสิว้าวไหมคุณผู้ชม
เห็นไหมคะว่ามันลื่นขนาดนี้จริงๆ
นี่ เออนี่ตั้งด้วยครับ
เอ อ่ะตั้งไว้ก่อน ดูดิแค่นี้เช็ดคุณผู้ชมก็ไล่นะคะถ้าเกิดทำของคาวก็ไล่ตั้งแต่จืดไปหาเผ็ดก็ไม่ต้องล้างเลยสุดท้ายทำเมนูสุดท้ายแล้วไปล้างก็ล้างง่ายใช้ฟองน้ำธรรมดา
จบ ครับ คำถามคือแต่พอทำเสร็จ
สบายมาก
สามสี่ เมนูอยากจะล้างล้างได้ไหม
ล้างได้อยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นกระทะอื่น
โอเค บางคนบอกว่ากระทะนี้ไม่ต้องล้างเลยเหรอผมบอกว่าล้างสิครับแต่ว่าแต่ว่าระหว่างจะเปลี่ยนจากเมนูไปอีกเมนูนึงคุณแค่เช็ด
ต้องล้าง ไม่จำเป็นต้องล้างคือต่อให้อยากล้างก็ล้างได้แต่ไม่รู้จะล้างทำไมเพราะมันไม่มีอะไรติดกระทะแล้วก็ล้างด้วยฟองน้ำเราไม่ต้องขัดเขาก็จะยืดอายุการใช้งานและที่สำคัญไม่มีอะไรร่อนออกมาไม่เป็นอันตรายด้วย
ครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนฮิตมากก็คือน้ำตาลก็คือหญ้าหวานนั่นเอง
ใช่ เพราะว่าไอ้ตัวน้ำตาลเทียมมันจะมีข้อจำกัดบางอย่างด้วยใช้ในคนเป็นเบาหวานไม่ได้อะไรได้อันนี้ก็คือได้เรื่องของการไม่อ้วน
ครับ อ่ะ
และใช้ได้ปลอดภัย
ตอนนี้สเตเวียหรือว่าหญ้าหวานก็มีตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านทั่วไปนะก็สามารถหาซื้อได้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
อ่ะ
โรยลงไป
นี่
จริงๆแล้วอันนี้ก็เหมือนแทนไอซิ่งอ่ะแล้วก็ให้ความหวานด้วยแล้วก็สวยด้วย
เออ อืมนี่ก็คือเมนูที่สามที่เราทำกันนะครับกับดาราเซเลบริตี้นะครับกับทั้งหมดแปดสัปดาห์แปดเมนูกับดาราเซเลบกับกระทะโคเรียคิงผ่านไปแล้วสามก็เหลืออีกห้านะครับต้องดูกันต่อไปว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนะครับแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวเราจะมีข่าวดีมาฝากเป็นเซอร์ไพรส์
อืม
จากกระทะ โค เรียคิง
Korea King Go Series